แต่รูปนี้มันเป็นความกว้าง
อ๋อค่ะ
โดดเด่นอยู่คนเดียว
อ๋อ
แต่โชคดีนะมุมของ
โอ้
อันนี้ประตูการแว่น
อ๋อ
ก็ตื่นเต้นอยู่นะ เพียงแต่ว่า คนมันเยอะ เราไม่ได้อยู่จุดเด่นปกติช่างภาพนี้จะอยู่จุดเด่นอยู่ข้างหน้า แต่ครั้งนั้นนี้ ผู้ตามเสด็จ อยู่ข้างหน้าเรา จนครั้ง หลังๆมานะที่ว่าค่อยมีความเชื่อมั่นในตัวเอง ที่จะยืนเด่นอยู่ข้างหน้าได้ในการจับภาพ
แอบมองพระองค์แล้วเป็นยังไงนะคะ
ไม่ค่อยกล้ามองตรงๆ
อ๋อไม่เคยกล้ามอง
แอบมองแต่เรามองตรงภาพถ่ายอยู่แล้วตรงผ่านกล้องอยู่แล้วนั้นอันนั้น เห็นได้ชัดเลย
หลังจากนี้นี่เราจะทำยังไงต่อกับภาพถ่ายเหล่านี้คะตอนนี้
ก็ยังคงไว้แล้วก็จะ บูรณะใหม่ จะเก็บไว้ไปตลอดกาลน่ะ
เปิดให้คนเข้าชมไหมคะ
เปิดค่ะถ้าเผื่อว่าใครที่สนใจ เกี่ยวกับการถ่ายรูป เพราะ เข้าชมฟรีแล้วก็เราจะมีการถ่ายทอดสอน
แล้วก็เล่า
การใช้งานแล้วก็อธิบาย การเสด็จของแต่ละครั้ง